557 นะคะถ้าผู้ใดได้ตามน้องสาวน้อยร้อยล้านอยู่ทุกงวดนี้ ก็ถือว่าสถิติน้องนะเดินดีมาตลอดเข้าทุกงวดนะคะมีหลุดงวดเดียวคืองวดที่เป็นหวยสัญจรนะคะคุณผู้ชมพึ่งหลุดไปเนาะ งวดนี้น้องก็ได้ฝากแล้วเลยค่ะคุณผู้ชมเป็นชุด3ตัวแตกแล้วก็ชุดเลขมีที่มานะคะรวมกันในคลิปเดียวเลยค่ะคุณผู้ชมเนาะแต่ก่อนอื่นที่จะไปฟังเสียงจากน้องนะคะว่าได้ตัวไหนมาฝากนะคะก็อย่าลืมนะคะชอบคลิปนี้ให้กดไลค์และใช่ให้กดแชร์นะคะและก็น้องเบลขอฝากผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะคือมีคุณผู้ชมถามมาว่าทำไมไม่บอกราคาด้วยล่ะอะในคลิปนี้น้องเบลก็บอกราคาไปเลยแล้วกันค่ะคุณผู้ชมมี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะแคลเซียมนะคะแคลเซียมบำรุงกระดูกและฟันนะคะกระปุกละ550 บาทนะคะ ก็คือผู้ใดสนใจก็ทักแชท add ไลน์มาสอบถาม 12 Oil Plus นะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงร่างกายและสายตานะคะ ผู้ป่วยเบาหวานสามารถทานได้นะคะนี่ สำหรับสายตานี่ตาเป็นต้อหินต้อลมต้อกระจกนะคะหรือว่าสายตาพร่าตามัวนะคะทานตัวนี้นะคะทานดีนะคะ กระปุกละ490 บาทจ้า ต่อไปนะคะเป็นเซรั่มวิซีหน้าใสนะคะอันนี้น้องเบลขอ confirm เลยค่ะเพราะว่าใช้ตัวนี้นะคะคือใส่ดีเพราะว่าปกติแล้วน้องเบลใส่เซรั่มตัวอื่นนะมันจะเหนียวบ่ซึมไวแต่ว่าตัวนี้เนี่ยซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะทาได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยค่ะ เซรั่มขวดละ390 บาทนะคะ1ขวดบรรจุอยู่ที่15 มิลลิลิตรค่ะ ต่อไปนะคะเป็นครีมกันแดดนะคะครีมกันแดดใยไหมนะคะตัวนี้ก็ป้องกันแสงแดดนะคะ SPF 55 PA บวกบวกบวกนะคะน้องเบลก็ใส่ตัวนี้อยู่นะคะปกปิดริ้วรอยนะคะนี่ปกปิดกันแดดแล้วก็ถ้าเราก็จะหนาเนียนเลยนะคะก็ทาแป้งทับไปเลยค่ะคุณผู้ชมกันแดดหน้าเนียนนะคะกันน้ำด้วยนะคะใส่ดีค่ะคุณผู้ชม อยู่ที่390 บาทเหมือนกันนะคะซื้อเป็นเซตนี้อยู่ที่780 บาทนะคะโอนส่งฟรีนะคะใครสนใจก็ทักแชท add ไลน์มาหาน้องเบลได้เลยนะคะที่ ID Line นะคะ789 BELL 789นะคะทักแชท add ไลน์ทิ้งข้อความไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวถ้าน้องเบลว่างจากงานแล้วมีเวลาแล้วจะเข้าไปตอบทีหลังนะคะทุกแชทเลยนะคะฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จากสาวน้อยร้อยล้านนะคะ
จ้า
พี่ลืมสนิทเลยนัดไว้บ่ายโมงตอนนี้4 โมงเอ้ยไม่ใช่ตอนนี้บ่าย 3
ใช่
เลทไป2 ชั่วโมงโอ้โหลืมสนิท
เป็นไรยายค่ะ
สัญญาณไม่ค่อยมีเลยค่ะ
งานยุ่งเนาะ
สัญญาณ
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
เป็นเสียงขาดขาดอะค่ะ
ตอน เอ๊ะ อันนี้ได้ยินไหมคะ
ตอนนี้
ขาดไหม
จ้าตอนนี้ได้ยินแล้วเมื่อกี้เสียงขาดขาดหายหาย
อ๋อ โอเคค่ะ
ที่คุณผู้ชมเรียกร้องมานะคะบอกว่าให้ตามสาวน้อยร้อยล้านให้หน่อยมาแล้วนะคะวันนี้นะ
จ้า เดี๋ยววันนี้หนูขอรวมสองชุดเลยนะคะเพราะว่าไอ้เลขนี้ที่มาเลขมันน้อยมาก จ้ะ
รวมชุดไหนบ้างคะวันนี้
เป็นชุดเลขมีที่มากับสามตัวแตกจ้ะ
อ๋อ ชุดเลขมีที่มาก็เข้า5775ชุด3ตัวแตกก็เข้า75งวดที่ผ่านมาเต็มๆเลยนะคะใครได้ดู
ใช่
เข้าเต็มๆเลย ก็ยังแม่นเหมือนเดิมนะพี่ว่าถ้าเราตามสำนักไหนก็อยากจะให้ตามสำนักนั้นนะคะบางที อยู่ดีๆก็คือสำนักนี้เข้าอยู่ทีนี้พอเห็นอาจารย์อื่นมาก็อยากจะไปตามอาจารย์อื่นแล้วก็ ลืมเลขที่จริงถ้าเราตามของสาวน้อยร้อยล้านจริงๆนะ
ก็เป็น
ถือว่าถูกทุกงวดนะคะมีหลุดไปงวดนึงเนาะงวดก่อนหรือเปล่าหรืองวดไหนนะ
หัวใช่จำได้เลยไอ้ชุดหัวสัญจรอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ค่ะมีหลุดไปงวดเดียวแต่ว่าได้ยินว่างวดนี้สัญจรอีกใช่ไหมคะ
ใช่ เอออันนี้หนูไม่แน่ใจ
พี่เห็นพี่อ่านคอมเมนต์ว่า FC บอกว่าหวยสัญจรอีกเหมือนเดิมแต่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
อือันนี้หนูยังไม่ได้ข่าวมาเหมือนกันแต่งวดที่แล้วว่าหนู ได้ข่าวมาตั้งแต่ต้นๆเลยว่าเออไม่ต้องหนักนะแบบอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะ แต่งวดนี้ยังไม่แน่ใจว่า มันใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวเราเข้าไปหาข้อมูลหลังจบคลิปเนาะ
ได้ค่ะ
จ้า วันนี้นะคะรวมชุดเดียวเลยนะคะเลขมีที่มากับ3ตัวแตกรวมในคลิปเดียวเลยนะคะ
จ้ะ
จ้าพร้อมแล้วค่ะ
ชุดเลขมีที่มานะคะ
เลขมีที่มา
เน้นจ้ะ เน้นเลยเลขเดียวก็คือ249
249
ใช่เลขเดียวแล้วก็กลับก็จะมี924
924
492จ้ะ
อ๋อหมายถึงว่าฟันให้เม็ดเดียว249แล้วก็ให้หมุนเล่น6ประตูถูกต้องไหมคะ
ใช่แต่ที่หนูหมุนให้จะมี924กับ492
924กับ492เหรอคะที่แรกบอก249
492ค่ะ หมายถึงว่าเลขหมดนะคะหมด
924 กับ492โอ๊ยตายแล้วฝนตก FC จะได้ยินไหมเนี่ยบันทึกเสียงฝนตก ฮัลโหลจ้า
ค่ะ ค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่จ้าเมื่อกี้ต้องขออภัย FC นะคะเดี๋ยวย้ายที่แป๊บนึงค่ะเมื่อกี้ฝนตกมาหนักมากคุยกันไม่รู้เรื่อง
ทำไมเหมือนว่าเหมือนเราจะบอกเลขถูกมันเลยมีอุปสรรคมาเนี่ยนะ
<laughs> เอาใหม่นะคะ
เอาใหม่นะคะตัวที่หนูเน้นนะเป็น249
อ๋อ
ตัวเดียวเลยแล้วทีนี้หนูกลับให้2ตัวก็คือ924กับ492
อ๋อ ตัวเน้นคือ249แล้วก็ที่น้องกลับให้จะมี924กับ492นะคะ
จ้ะใช่แล้ว
จ้ะ
แต่จริงๆกลับหมดเลยมันก็ไม่เยอะนะ
ใช่เม็ดเดียวเองจะหมุนเล่น6ประตูก็ได้นะคะ
แล้วก็มีอีกนิดนึงเป็น2ตัวนะคะจะมี02 24แล้วก็09
02 24แล้วก็09
จ้ะ
ค่ะ
เท่านี้เลยชุดมีที่มา
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นชุด3ตัวแตก
ชุด3ตัวแตกนะคะ
จ้ะจะมี403 408
403 408
658แล้วก็758
658แล้วก็758
จ้ะ ตัดเล่นที่หนูเอาแค่หนูเน้นเนาะหนูก็จะตัดให้ก็มี04 08
ค่ะ
2 28
จ้า
ค่ะแล้วก็86 87
86 87จ้า
จ้ะ ค่ะสำหรับชุดนี้นะคะที่หนูเน้น ที่หนูชอบส่วนตัวก็จะเป็น408
408
ใช่แล้ว
ก็คือชุด3ตัวแตกนี้ฟันแค่หางเดียวคือ408ถูกไหมคะ
แต่ว่าไอ้403 658ก็คือมันก็น่าเล่นหมดเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนถามว่าเราอยากจะเน้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเน้นตัว408
ชอบส่วนตัวเนาะชอบส่วนตัว
จ้ะ
แล้วเลข2ตัวนี้มีชอบพิเศษไหมคะ
ที่ชอบนะคะก็จะมี04 08 28
04 08 28 และชุดเลขมีที่มาให้เลข2ตัวมา3หางนี้ชอบชุดไหนเป็นพิเศษคะต้องถามแบบนี้เนาะชอบชุดไหนเป็นพิเศษ
หมายถึงว่าเทียบสองชุดเหรอคะหรือว่า
ที่น้องให้มามี02
เฉพาะสอง
24 09เลขมีที่มานะคะ
อ๋อ 24ค่ะ
ชอบ24ในคลิปนี้นะคะของน้องสาวน้อยร้อยล้านก็ ให้รวมคลิปเดียวเลยนะคะจะมีชุดเลขมีที่มาแล้วก็ชุด3ตัวแตกปกติแล้วเราจะแยกเป็นคลิปเป็นคลิปเนาะ
จ้ะ
จะไม่รวมกัน ตอนนี้ก็ท้ายคลิปแล้วให้น้องสาวน้อยฝากถึง FC ที่กำลังชมคลิปนี้อยู่สักนิดหน่อยค่ะ
ค่ะก็ เหมือนเดิมค่ะขอให้เลขเข้านะคะใครเล่นเลขหนูก็ขอให้ แตกสองตัวสามตัวนะคะจากที่เมื่อกี้มี ฝนฟ้าเข้ามาขั้นก็ อาจจะเป็นสัญญาณว่า อาจจะถูก นะคะก็ขอให้ถูกแล้วก็รวยกันทั้งช่องเลยนะคะแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์เซรั่มกับกันแดดของหนูด้วยนะคะใช้ดีมากใช้ดีจริงๆค่ะฝากด้วยค่ะ
จ้า add ไลน์ไปที่ ID เดิม
ได้ ID เดิมก็ @168WRBBK มีแอดด้วยค่ะ
จ้า @168WRBBK นะคะ นี่คือน้องเบลยืนยันได้ว่าเซรั่มใช้ดีจริงๆค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะแล้วก็ซึมเร็วจริงๆต้องยอมรับตัวนี้จริงๆเพราะว่าใช้มาหลายตัวแล้ว
ได้ ได้
แล้วถึงไปเจอบางตัวที่มันเหนียวแล้วก็ซึมยากมาก
อืม ค่ะ
ใช่
พี่เบลว่าทาเช้าเย็นได้เลยน้องมันไม่เหนียว
ใช่ค่ะใช่ไม่เหนียวจริงๆซึมไวค่ะอันนี้ก็คือการันตีจากน้องเบลใช้เองแล้วก็เลยอยากจะ เป็นตัวแทนของน้องสาวน้อยเลยค่ะ
ค่ะใช้ดีจริง
จ้า ใช่ ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวน้องสาวน้อยต้องไปทำธุระต่อนะคะต้องรีบก่อนจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า
ๆ
คลิปหน้าคือคลิปซองครุฑแดงนะคะใช่ไหมคะ
จ้ะใช่แล้วค่ะคดแดงมาใกล้ๆประมาณ1 วันเนาะก่อน
ก่อนหวยออก1วันเป็นประจำนะคะ ใครที่ติดตามก็คงจะทราบอยู่แล้วนะคะ
จ้ะ ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ